วันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปออีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กัน คุณครูปอนะคะ ก็มีคำถามอะไรเอ่ย มาถามเด็กๆด้วย เพื่อที่จะให้เด็กๆลองเราว่า สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะ โดยคำถามอะไรเอ่ยของคุณครูปอก็คือ อะไรเอ่ย มีมากหลากหลาย มีทั้งข้าวหวาน กินแล้วอิ่มนาน สุขสำราญสบายใจ เด็กๆพอจะรู้ไหมเอ่ยว่าคืออะไรนะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก บางคนต้องตอบถูกแล้วแน่ๆเลยค่ะ คำตอบนั้นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ พอจะรู้ไหมเอ่ยว่าอาหารเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นได้กี่หมู่ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ สามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า หมู่นั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ห้า หมู่ของอาหารนะคะ เรามาเริ่มกันที่หมู่ที่หนึ่งนะคะเด็กๆ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน โปรตีนค่ะ โดยที่โปรตีนนะคะ เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ โดยสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ จะอยู่ในเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วค่ะ หมู่ที่สองคือ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตค่ะเด็กๆ คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นแหล่งพลังงานของเราค่ะ เวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะต้องมีการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็เป็นแหล่งพลังงานที่ดีของเราเลยค่ะ ส่วนอาหารนะคะที่มีคาร์โบไฮเดรตก็คือ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มันค่ะ หมู่ที่สาม เกลือแร่ เกลือแร่ค่ะเด็กๆ เป็นสารอาหารที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และร่างกายเนี่ยจำเป็นและต้องการด้วยค่ะ เพราะว่าบางแร่ธาตุนะคะ เป็นส่วนประกอบของอวัยวะ และ และก็ยังเป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้อด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเลือดหรือว่าฟันนะคะ และบางแร่ธาตุเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยนะคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตด้วย ซึ่งเกลือแร่นะคะจะพบอยู่ในผักต่างๆเลยค่ะ หมู่ที่สี่ วิตามิน วิตามินค่ะ โดยวิตามินนะคะเป็นสารอาหารที่ร่างกายเนี่ยต้องการในปริมาณน้อยค่ะ แต่ว่าก็ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าหากขาดวิตามินบางตัวไป อาจจะทำให้ร่างกายผิดปกติ และเกิดเป็นโรคต่างๆได้นะคะ โดยวิตามินนะคะสามารถพบได้ในผลไม้ชนิดต่างๆเลยค่ะ หมู่ที่ห้าค่ะ ไขมัน ไขมันค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะ แต่ว่าไขมันเนี่ยควรรับประทานในปริมาณที่น้อย เพราะหากเรารับประทานมากเกินไป สามารถทำให้เรากลายเป็นโรคอ้วนได้นะคะ โดยสารอาหารนะคะที่มีไขมันก็ได้แก่พวกน้ำมัน เอ่อ น้ำมันพืชหรือว่ามันจากสัตว์นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับอาหารหลักครบทั้งห้าหมู่แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีใบงานนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ โดยใบงานนะคะ คือให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ โดยที่รอยปะที่เด็กๆจะต้องเขียนนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูปอนะคะ อาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันในใบงานใบที่สองนะคะ เด็กๆ กลับมาพบกันที่ใบงานใบที่สองนะคะ เด็กๆ โดยใบงานใบที่สองนะคะ คือให้นักเรียนเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ลงในช่องว่างค่ะ ในใบงานนะคะ จะมีตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กมาให้ และให้นักเรียนนะคะ เขียนตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เติมลงไปในช่องว่างให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เตรียมใบงานให้พร้อม เตรียมดินสอให้พร้อม แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำใบงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าตัวแรกตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมตัว A พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าคือตัวอะไรคะ ตัว K พิมพ์เล็กนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมตัว K พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือตัวอะไรเอ่ย ตัว D พิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ เราก็ต้องเติมตัว D พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ คือตัว ตัว P พิมพ์เล็ก เราก็ต้องเขียนตัว P พิมพ์ใหญ่นะคะ ซึ่งเขียนเหมือนกันเลยแต่ขนาดต่างกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว B พิมพ์เล็กค่ะ เราก็ต้องเขียนตัว B พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ตัวต่อไปค่ะตัว C นะคะ ตัว C พิมพ์เล็ก เราก็ต้องเขียนตัว C พิมพ์ใหญ่ที่เขียนเหมือนกันแต่ขนาดไม่เหมือนกันค่ะ เอ ตัวนี้จะรู้ไหมนะ ตัวนี้คือตัว Q พิมพ์เล็กค่ะ เราก็ต้องเขียนตัว Q พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัว R พิมพ์เล็กค่ะ เราก็ต้องเขียน R พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ คล้ายๆทอทหารเลยคือตัว N พิมพ์เล็กนะคะ เราก็ต้องเขียนตัว N พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะตัว ตัว Y นะคะ เราก็ต้องเขียนตัว Y พิมพ์ใหญ่แบบนี้เลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไร ตัว L นะคะ เราก็ต้องเขียนตัว L พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ และตัวต่อไปค่ะ คือตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว W นะคะ เราก็ต้องเขียนตัว W พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว F ตัวเล็กนะคะ เราก็ต้องเติมตัว F ตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ คล้ายๆนอหนูเลยคือตัว U นะคะ เราก็ต้องเติมตัว U พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะตัว E เราก็ต้องเติมตัว E พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ต่อไปค่ะ เหมือนกากบาทเลยคือตัว X เราก็ต้องเติมตัว X พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆคือตัว T เราก็ต้องเติมตัว T พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว V พิมพ์เล็ก เราก็ต้องเติมตัว V พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ซึ่งคล้ายๆกันเลยแต่ว่าขนาดไม่เท่ากัน ตัวต่อไปค่ะ คล้ายๆเลขเก้าเลย คือตัว G พิมพ์เล็กค่ะ เราก็ต้องเติมตัว G พิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นตัว O O พิมพ์เล็กค่ะ เราก็ต้องเติมตัว O พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัว I นะคะเด็กๆ ตัว I พิมพ์เล็ก เราก็ต้องเติมตัว I พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว J J พิมพ์เล็ก เราก็ต้องเติมตัว J พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว H เราก็ต้องเติมตัว H พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัว M เราก็ต้องเติมตัว M พิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ทำรายงานครบทั้งสองใบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปอก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย